เอาเฮ็ด มาเดี๋ยวคอยใส่เบิ่งเลย
พูดพวกมึงมึงยัง
อ่ะ ใส่มาเดี๋ยวนี่เบิ่งดิ อู้ย โตบังใจยังไงนี่ทุกคนว่ามันสิโตหน่อยได้ นี่
ตายกันวะ ยี่แม่ แม่ตกมาที่คุยกับพี่ไอ้อะไรเนี่ย
ส่งบอกเกี้ยวเขาส่งสนิปนะ เฮ็ด ยุยโอ้มึงบานเหี้ยสังเหี้ยหัวแตกซ้ำ เอาเบิ้งไว้โซ่สกิลเบิ้งเหี้ยไหม
นี่วะตัวตามมือจ้ะวะ
สายป่าเบิ้งในเบิ้งตัวป่าโอ้ย มันจะเอ็มอยู่บ่เนี่ยนี่ เอาเฮ็ด เอาคักๆนะเว้ย ระวังเฮกูได้เว้ยเฮกูได้ เจอบ่เจอบ่
เจอเดี๋ยวเว้ยเจอเจอ
Wow.
โอ้ยก็มาโตได้ใส่ ดูขาจับเว้ย แม่คือเมื่อข่อยไปข้าวอย่าหอมาจะนอนหนีนอนเออเออนอน
เอาแล้วบ่เห็นเลือดจังไรมึงก็ทางที่ว่า เลือดก็อยู่บนเก่าจะได้สิบ่เห็น
เฮ้ยกูได้ทอยเลยเว้ย
ใส่เว้ยเว้ย
ไปน้ำเมืองก็ดีแล้วก็มือ
ใส่โซ่เดี๋ยวเบิ้ง
ยังกูคุยกูอีก
โอ้ใหญ่กูโค่ยมึง
เดี๋ยวเมื่อนเนาะ เดี๋ยวไปน้ำเมือง
โอ้
เฮ้ย
มามา
อะไร เว้ยจับกูกูหักเมียไม่กูเว้ย กูหัก หักเมียประคองเนี่ยเว้ย
เอาเอาป่านี่ครับ
เออจับจับจับ
กูบ่จักจับปานไหนเด้เว้ยมึงจับเลย
บอจับเลยบอกูเจ็บมือ
ไม่ยังป่าบน
เอาเดี๋ยวจับไป
เฮ้ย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 ได้ได้
โอ้ยโอ้หักคอเลยเว้ยโอ้สอง
เฮ้ยกูมึงเห็นนะกูอันนี้ ใส่ใส่ป่าหันเอาคักๆในเบิ้งหัน
เฮ้ยโตเลย
ใส่ใหญ่อยู่
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาเอาเจอจัดไปเว้ย
โอ้ยแม่พี่สนากูโอ้ย กูก็บ่อยากจัดปานไหนเด้พี่สนากู
เฮ้ยสู้อยู่วะดิ
โอ้ยหอนหอนมาเว้ย
โอ้ยสู้กะ
อ้า
มาตีมาตี
โอ้หอนครับเว้ย กินแบบง่ายที่สุดอืม
โอ้ย นี่ฮะเฮียอีแล้วตัวใหญ่
ใหญ่ปะอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อืม
อืม อร่อยแบบพี่เฮียเลย
เอ๊ะ
อืมแต่ว่าจัง
อืมกินมาไม่เลย
ว่าอีเด็ก ฮะ
พากันบ่เว้ย
แซ่บดีแซ่บอยู่
โอ้หอนเว้ย เอาข้างๆเบิ้ง
ตัวใหญ่เลย
ข้ามยังไงเลยบ่
ทำยังไงบ้าง
กัดอยู่นะ
โอ้ย โอ้ยมาต้องสู้เว้ย
หมอหมอนี่มีแต่สั่งยำข้อได้อย่างเดียวบ่ได้สนใจนะหมอนี่
มันต้องสู้เว้ยเอาจริงครับ
ก็ได้ครับ
จริงก็มันดิบมันเกินไป